วันนี้เราจะมาขายของครับ
ไลฟ์สด
และต้องบอกตามตรงครับว่าให้พี่แจ็คมาด้วยครับ
ให้ลุงโทนี่สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ดมหัวดมหัวโคตรเหม็น
เหม็นสาบ
เหม็นปะ สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮนะครับผม
เดี๋ยว <laughs> มึงก่อนญาติกูยัง วันนี้เราจะมาขายของครับ
ไลฟ์สด
และต้องบอกตามตรงครับว่าให้พี่แจ็คมาด้วยครับ นับถือเป็นอาจารย์เลยครับฝากเนื้อฝากตัวครับพี่แจ็ค
ไหว้พระลูกไหว้พระไหว้พระ
แจ็คกูพี่มึง
ไม่ใช่แต่หัวสาบ้างนะก้มมานี่เหม็น ให้ลุงโทนี่สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ดมหัวดมหัวโคตรเหม็น
เหม็นสาบ
เหม็นปะไม่ได้สระแบบเป็นอาทิตย์ผมไม่ว่าแม่งเหมือนไม่ได้สระเป็นสามสี่เดือน มึงเลิกไหว้กูเลยแหละเหม็นจริงลุงตบหัวผมคืนก่อนที่ผมตบหัวลุง
ไม่เป็นไร
ไม่ได้บางทีผมก้าวร้าวผู้ใหญ่
ไม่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 แจ็คพี่พี่ให้เกียรติทุกคนไม่เอาแจ็คไม่เอาหรอกไม่ดี
ไม่ได้ ตบ ตบ อุ้ย ไม่ยั้งมือ ลุงแม่งไม่ยั้งมือเลย
สวัสดีครับ เราอยู่กับแจ็คแปปโฮครับ วันนี้เราทำงานนะครับแล้วก็
ไม่เอ้ยลุงลุงลุง สไตล์ลุงไม่ใช่อย่างนี้มันต้องเวลาพูดมันต้องจริงใจลุงต้องเป็นตัวของตัวเองนะฮะ
โอเคโอเคโอเค
ลุงฟังไว้นะ
ครับ
เข้าใจป่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮครับไอ้คือมึงจะเอายังไง กูพูดดีแล้วมึงจะเอาอะไรนักหนาแจ็คฮะกูพูดดีทุกอย่างแล้ว ไม่ตบไม่ตีแม่งไม่ดีขึ้นอีกกูไหว้กี่รอบแล้ว กูคุยดีกี่รอบแล้วต้องบอกเลย ไม่ตบไม่ตีแม่งไม่ดีขึ้นแจ็คแปปโฮ
โอ้โหดูครับ ตบหัวกูออกสื่อมึงคิดดูดิแม่งเกินไปผมอุตส่าห์กราบไหว้เนี่ยผมไหว้ลุงแล้วผมเคารพลุงเนี่ยลุงชี้แจง
ไหนมึงไหว้ไงไหว้ใหม่
เนี่ยครับ ผมไหว้ลุงแล้วผมศรัทธา ผมรักลุง
อ่ะ
เออ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแจ็คแปปโฮ น่ะเห็นไหมครับ
มันรู้ได้ยังไงวะยังไม่หันมามองเลย
กูสามารถที่อย่างรู้ทุกอย่างได้แจ็คแปปโฮ เราจะดูดวงแจ็คแปปโฮ ว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป แจ็คแปปโฮยอด subscribe จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ถ้าใครอยากให้ยอด subscribe ขึ้นกด subscribe สองครั้ง
ครั้งเดียวพอ
อ้าวเหรอ
ครั้งเดียวพอ
อ้าวทำไมไม่เล่นต่อแล้วอ่ะ
มันเล่นไม่ได้
เหนื่อย
ผมเล่นดีๆเมื่อกี้ผมเล่นดีๆไม่ไม่มี
อ่ะโอเคกด subscribe กด subscribe สองครั้งครั้งเดียวหรือสองครั้ง
ครั้งเดียว
หายใจแรงอ่ะ
เหนื่อย
<laughs>